สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Travel Alone ค่ะ และขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ 2021 วันนี้เราจะไปดู 10 สายการบินที่ดีที่สุดในโลกของปี 2020 ที่เพิ่งผ่านมาค่ะ ไปดูกันเลย แต่ก่อนไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันดับที่ 10
Virgin Australia.
Virgin Australia เป็นสายการบินของกลุ่ม Virgin โดยเน้นเส้นทางบินในเขตของออสเตรเลียเป็นหลัก ทำให้กลายเป็นอีกสายการบินที่มีผู้โดยสารให้ความสนใจมาใช้บริการเป็นอย่างมาก และเป็นอีกหนึ่งสายการบินของออสเตรเลียที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี อันดับที่ 9
Qatar Airways.
กาตาร์แอร์เวย์เป็นสายการบินประจำชาติของประเทศกาตาร์ มีฐานอยู่ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ ให้บริการบินสู่จุดหมายปลายทางมากกว่า 100 แห่งทั่วโลก ซึ่งในแต่ละปีมีผู้โดยสารใช้บริการมากกว่าถึง 12 ล้านคน อันดับที่ 8
Eva Air.
EVA Air หรือ EVA Air ค่ะ เป็นสายการบินสัญชาติของไต้หวัน มีจุดหมายปลายทางรวมทั้งสิ้น 67 จุดหมายปลายทางทั่วโลก อันดับที่ 7
Virgin Atlantic.
Virgin Atlantic เป็นสายการบินเอกชนสัญชาติอังกฤษ บินเส้นทางในทวีปยุโรป อเมริกาเหนือ เอเชีย และออสเตรเลีย อันดับที่ 6
Emirates.
Emirates Airlines เป็นสายการบินประจำชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ให้บริการไปยัง 87 จุดหมายปลายทางใน 59 ประเทศทั่วโลก และยังให้บริการขนส่งสินค้าภายใต้ชื่อ Emirates Sky Cargo อันดับที่ 5
Cathay Pacific.
คาเธ่ย์แปซิฟิกเป็นสายการบินประจำชาติฮ่องกง เป็นหนึ่งใน 6 สายการบินที่บริการลูกค้าได้ในระดับ 5 ดาว จากการสำรวจของสกายแทร็ก อันดับที่ 4
Qantas.
แควนตัสเป็นสายการบินประจำชาติ และเป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลีย และยังเป็นสายการบินที่เก่าแก่อันดับที่ 3 ของโลกที่ยังให้บริการอยู่ อันดับที่ 3
All Nippon Airways.
All Nippon Airways หรือเรียกย่อๆว่า ANA เป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงโตเกียว อันดับที่ 2
Singapore Airlines.
สิงคโปร์แอร์ไลน์ได้รับรางวัลมากมายในด้านมาตรฐานและบริการ และได้ประกาศว่าเป็นสายการบินที่ได้รับรางวัลมากที่สุดในโลก
และอันดับที่หนึ่ง
Air New Zealand.
แอร์นิวซีแลนด์ เป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศนิวซีแลนด์ มีท่าอากาศยานหลักคือ ท่าอากาศยานนานาชาติออกแลนด์ ถูกจัดให้เป็นสายการบินที่ดีที่สุดของปี 2020 ค่ะ
จบแล้วนะคะกับ 10 สายการบินที่ดีที่สุดในโลกของปี 2020 ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ